นี่นายตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยสลอนนายบ้าอะไรเนี่ยครูพรชัยยังไม่มาสักหน่อย ว่าแต่ ฉันว่านี่ไม่ใช่ครูพรชัยแล้ว เดี๋ยวก่อนอะไรกันเนี่ยของนายอะ เฮ้ย แล้วนั่นคืออะไรกันทำไมคุณครูถึงตัวเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันกินลุงพอใจของพวกเธอไปหมดแล้วยังไงล่ะ
ไม่
ให้ตายเถอะแล้วเราจะทำยังไงดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเรามาในโรงเรียนประหลาดพวกเรากะว่าจะมาเรียนพิเศษกันกับคุณลุงพรชัยแต่ว่าวันนี้คุณครูกลับโดนสัตว์ประหลาดกินไปแล้วให้ตายเถอะสิ่งที่พวกเราทำได้คือเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจเขาแล้วก็หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้นี่พวกนายเจอเบาะแสอะไรหรือเปล่า
เราเจออย่างหนึ่ง
อะไร
ไงอะ
นี่ตรงนี้มันมีกรอบรูปอันใหญ่
ฉันก็เจอแอปเปิลอ่ะก็ฉันเอาแอปเปิลแล้วกัน
เฮ้ย
ผมว่านะเราเอากรอบรูปอันใหญ่นี่ฟาดกระบาลมาเลยไหม
โอ้โห นายโหดไปหรือเปล่าแต่ก็ดีเป็นความคิดที่ดีมาฉันจะลองดู
อะไร จะทำอะไรฉันโอ้โห
นี่ไงป๊าบ เฮ้ยพี่โม่มันใช้ได้ผล คุณครูเหมือไปแล้ว
ฮะ
นายเอาแอปเปิลให้กิน
อ๋อนายเอาแอปเปิลป้อนเขาเหรอ
ใช่ฉันเอาแอปเปิลให้เขากินแล้วจากนั้นตอนที่เขาเผลอฉันก็เอากรอบรูปฟาดหน้าเขาอะ
มันก็รุนแรงดี
โอ้สองต่อเลยเหรอโคตรโหด
เฮ้ยฉันไปแล้วจังหวะนี้ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาอึ๊บ
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปด้วยไปด้วย
เย้เขาบอกว่า Mister Wiggle ไม่ชอบ Mister Smiley เย้ย
อ๋อ
มิสเตอร์สไมลี่ฉันจำได้ว่ามันเป็นแบบหนึ่งใน
แล้ว
Roblox เป็นคุณครูคล้ายๆกันแต่เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์น่ะน่ากลัว
นี่เป็นเหตุการณ์คุณครูตีกันเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสินะเฮ้ยแล้วนี่เรามาที่ไหนกันเนี่ยน่าจะเป็นห้องเก็บของละมั้งซึ่งในห้อง
เฮ้ย
เหมือนห้องแบบเก็บของเนี้ย
นี้เนี่ยโอ้ยมีทั้งโต๊ะนักเรียนมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆในโรงเรียนฉันว่าเราน่าจะพอปีนไปอีกห้องหนึ่งได้นะทุกคนมาตามฉันมามีลูกศรบอกด้วยแสดงว่าต้องมีเด็กนักเรียนคนไหนที่อยากจะออกจากที่นี่อย่างแน่นอนและเขาเนี่ยไม่แน่นะอาจจะโดนคุณครูไล่จับกินก็ได้อะ
ใช่เขาเขียนเป็นนำทางเราเลยนะ
ใช่โอ้โหแมปมันสวยมากเลยดูดิ
เป็นสีเทียนสีเทียน
ข้างล่างน้ำท่วมหรือเปล่า
เอ๊ะ
เออถ้าหล่นอะไรเป็นไงอ่ะ
ลองสิ
ไม่นะเอ้ยพี่กิต
อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวไม่ได้นี่
หล่นลงไปได้แต่ว่านายอาจขึ้นมาไม่ได้ก็ได้นะ
มันแค่ขึ้นไม่ได้มันต้องไปขึ้นใหม่
อ๋อต้องขึ้นใหม่
โอ้เดินใหม่เล
วายวายเสียเวลาไปพวกเรา
ย
<laughs>
นี่เราทางลัดเรานายเดินอ้อมตั้งไกล
เฮ้ย
อุ้ย
อืม
เขาบอกว่าให้ระวังดีๆเพราะ Mister Wiggle เขาฉลาดมากแล้วมีรูปภาพด้วยฉลาดขนาดไหนกันเชียวฉลาดแต่ว่าโดนพวกเราตีหัวแบะแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เชิงฉลาดหรอกมั้งว้ายคือ
เออ โดนหลอกให้กินแอปเปิลน่ะ
ตลาดสุดๆเอออะไรอ่ะ
ฉันได้ติดตั้งน้ำพิษไว้แล้ว ไม่มีเด็กคนไหนสามารถออกไปจากที่นี่ได้
แน่ใจหรือจ๊ะอันนี้
น้ำหมักน้ำหมัก อ้าว
ออกแล้วเอา
มีคนลงเม t เทนดิวไปแล้ว
นั่นไงมีเด็กหนึ่งคนที่ตกลงไปในน้ำพีซ
อ้าว
อร่อยเลย
พี่ไม้นะเอ้า
เอ้า
นายไม่ตั้งใจอ่ะเพื่อน เอ้า
เฮ้ยมันโดนรัวๆเลยล่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยนายลองระวังดีๆนะเพราะว่ามันมีควันพิษอยู่เห็นไหมมันลอยระรอกโอ้ย พี่ไม้
อ๋อเราโดนควันเหรอ
นายเมาควันพิษอ่ะไอ้
เอ้า
เฮ้ยฉันผ่านไปไม่ได้พวกนาย
ฉันว่านายต้องแพ้พิษแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันแพ้พีช
มาดูดิพอนายโดนพิษเนี่ยโดนไปที่ขนหน้าแข้งนิดเดียวนายก็ตายแล้ว
ฉันขอใช้วิถีคนรวยแล้วกัน
โอ้
มีสิคนรวยคนมีตังค์วะ
สุดยอด พี่ไมค์กำลังจะมาใน3 2 1
มาแล้วข้างหน้านี่
ไปแล้วโอ้โห
ยังไงวิถีคนรวย
รู้สึกว่าเอ้ย พวกนายดูตรงนี้ดิมีหุ่นยนต์มิสเตอร์สไมลี่ด้วยตรงนั้นน่ะโอ้โหเป็นมาสคอตของโรงเรียนฉันว่าเราไปดูกันหน่อยดีกว่าอัพ
สล็อต
ไปดูก่อน
เรียน
สล็อต
ไปให้
ฮะ
กลับมาก่อน
กรรมกร
ทำไมอะ
กลับมานี่ก่อน นี่ห้องเรียนเรา
คุณครูไม่อยู่แล้ว
ฮะ
แล้วเขาไม่อยู่แล้ว
คุณครูหายไปแล้ว
ก็
ถามจริงโอ้โห
เออ
และเขาจะอยู่ทำเพื่อนายฟาดเขาไปขนาดนั้นน่ะสงสัยเขาแค้นแล้วละมั้งแล้วฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างพี่โมเฮ้ยในห้องนั้นน่ะมันเหมือนเป็นห้องควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งฉันว่าพวกเราจะต้องเปิดประตูโรงเรียนจากตรงนั้นแน่ๆเลยมาพวกนายตามฉันมา
ข้างในมันเหมือนมันมีสวิตช์อะไรบางอย่าง
ใช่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 โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนะจ๊ะ มาสคอตของคุณครูเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลยนะยังกับตุ๊กตาแบบฮักกี้วักกี้แน่
โอ้
เออคล้ายๆอะนะ
เฮ้ย แล้วตรงนี้มันคืออะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่าคุณครูเนี่ยจะโมโหมากเลยทำลายโรงเรียนไปหมดเลยเฮ้ย ฉันว่าพวกเราไม่ปลอดภัยแล้วทุกคนต้องรีบหนีออกจากที่นี่ด่วนครับ ไป เฮ้ย เอ๊ะเสียงอะไรอะ
อ๋อนักเรียน มาแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้โหคุณครู
คุณครูทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่าจะได้ มองแล้วก็จับนักเรียนได้แน่นมือไงล่ะจ๊ะ
แล้วทำไมตาของคุณครูถึงใหญ่โตขนาดนั้นล่ะ
ก็ฉันชอบมองพวกเธอเป็นอาหารไม่ใช่เป็นนักเรียนที่น่ารักของคุณครูไง อุ้ย
เออป้าเป็นยังไงอะ
เขาบอกว่าคุณครูเนี่ยกินแอปเปิลไปแล้วแล้วมันไม่ทำให้คุณครูหลับอีกต่อไปแล้วอะ
บนกระดาน อืม
เราต้องหาทางออกจากที่นี่ทุกคน
เขาบอกว่าต้องหาปุ่มลับ
คุณพร้อมที่จะออกจากโรงเรียนของคุณครูวิกเกิลหรือยังหากพร้อมแล้วให้ไปหาปุ่มลับอะ
ฉันว่าฉันเจอ
เฮ้ย
นี่มีลูกศรชี้อยู่
ปวด
ชี้กัน
โอ้
สอน
ตรง
เฮ้ยเจอแล้ว
ชี้กันอย่างนี้เลย
กดเลย
เย้ฉันกดแล้วฉันกดแล้วเฮ้ย
หมดแล้ว
ตรงนี้มีท่ออะไรไม่รู้โอ้โห
ลงอีกแล้วเหรอ
โอ
ไป้เลยละกันโว้ย
เฮ้ย
เพิ่งลงมาเองนะลงอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วทุกคน เอาล่ะถึงเวลาเอ๊ะ
โอ้โห
ฉันว่าที่นี่มันเมืองบ้าอะไรเนี่ย ของในโรงเรียนของเราทำไมมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
เฮ้ยนายเคยดู Ant-Man แล้วเปล่ามันยิ่งเล็กลงไง multiverse น่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วพวกเราตัวเล็กลงอะ
เออ
เออ
มิติควอนตัมหรือเปล่า
นี่ทุกคนในกระดาษเขาเขียนว่านี่คือวิชาพละให้เด็กๆทุกคนเนี่ยทำการเอ็กซ์ไซส์ทุกวันในตอนเช้าเพื่อที่จะเติบโตเป็นวัยรุ่นสุขภาพดี
มันจะได้โตขึ้นเหรอ
ใช่พวกเราจะได้ตัวโตขึ้นแสดงว่านี่คือบททดสอบของคุณครูพละมาแล้ววู้
Exercise up
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย up
down
ที่นาย
and down เอ้ยแล้วนี่บ้านใครเอ้ยเดี๋ยว
โอ้
นายเห็นอะไรตรงนั้นป่ะนายเห็นอะไรตรงนั้นป่ะ
ฉันไม่เห็นอะไรนอกจากพิษแต่ฉันก็เห็นอะไรในปลายสายตาฉันมีหนวดเหมือนมีใครกำลังไล่ลำอยู่แต่พวกนายอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะเพื่อนดูสิพิษมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วดูนั่น
รีบไปดีกว่า
เหรอ
เนี่ยเห็นไหมพิษมันสูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อน
มาแล้ว
ฉันว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้วนะเนี่ยพวกเราเหมือนกับว่าเป็นหนูติดจันเลยอ่ะพวกเราอาจจะตายที่นี่ก็ได้ฉันอยากกลับไปหาพ่อแม่โอ้โห
โอ้
เฮ
โหหนว้
ย
ดเยิ้มเลย
ตอนนั้นมีจานสีฉันว่าเราต้องลงทางนี้พี่กิตปะฮึบ
เอ๊ะทางไหนนะ โอเคโอเคโอเค let's go
โอเคถึงแล้ว
ผ่านมาได้ง่ายเลยสินะ แต่ข้างหน้านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นมิตรต่อผู้เล่นสักเท่าไหร่ มาเถอะครูจะสอนวิธีการออกกำลังกายโดยใช้หนวดปลาหมึกนะ
โอ้ยระวังทุกคนเอาพี่ไม้ตายไปแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่จะตายผมรอด
อ๋อเมื่อกี้พี่กิตนี่เอ้ยจุ๋ย
พี่กิตพี่กิต
ฉันว่าหนวดนี่น่ะหน้าตาดูมันจะนุ่มนิ่มนะแต่ถ้าโดนทับเข้าไปคงแบนแต๊ดแป๋
วู้ แบนแน่นอนเพราะว่ามันเขากวักพิษขึ้นมาด้วยอ่ะไม่ดี
นะอย่าไปโดนนะ
เออใช่พี่กิตมา
รอแป๊บ
โอ้ย
เย่
เสร็จเรียบร้อยแล้วกว่าจะถึงแล้วนี่อะไรกันเนี่ย
โอ้
กันไกรยักษ์
ไอ
มันใจยักษ์อ่ะ
ต่อไปช่วงวิชาการทำของกระจุกกระจิก
งานประดิษฐ์เหรอ
งานประดิษฐ์นี้ครูจะตัดออกเป็นสองส่วน
คุณครู
วิชาสรน
คุณครูไม่มีจรรยาบรรณเลยเนี่ยคุณครูจะตัดพวกเราเป็นสองส่วนได้ยังไง ตัดได้อย่างเดียวคือตัดพี่โม่
เฮ้ย
ถึงจะตัดผมได้นะแต่ก็ตัดใจจากเธอไม่ได้หรอก
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไร
ถึงจะตัดผมได้นะ แต่ผมฉันก็สั้นลง
อ่า
ผมไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนายอย่าพึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปะโธ่อุ้ยดูตรงนี้สิ
เจอคำคมเมื่อกี้ผมอยากโดดตึกเลย
เฮ้ย
ฮะ
อยากเล่นสไลเดอร์อะ
เฮ้ย
มันกว้างจังอะแมปตรงเนี้ย
เอา
ว้าวนี่มันสนามเด็กเล่นที่พวกเราเล่นตอนประถมนี่ทุกคนจำได้เปล่า
ไม่
เย่เบเยฮู
ไอ
ฉันวิ่งขึ้นมีวู้
เย่เบเยฮู เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันใช่เวลาที่พวกนายจะมาเล่นไหมเนี่ยดูเหมือนว่าบนกระดานมีข้อความอะไรบางอย่างออกมาอีกแล้ว ฉันขออ่านกระดานแป๊บ
กระดานตรงนั้นอ๋ออย่างเงี้ย
ในกระดานนี้บอกว่าเขาให้เราค้นหาภาพอะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆนี้อ่ะ เฮ้ย แสดงว่าคุณครูเนี่ยได้เอารหัสผ่านไว้เป็นภาพถ้าเราอยากจะออกจากที่นี่จะต้องค้นหามัน
เราหาเลยแยกกันหา
ภาพอะไรอ่ะ
เจอไหมพี่กิต
ผมเจอแต่ลูกไอ ของอะไร triangle เนี่ย
โอ้โหไม่รู้ว่าเก็บมาก่อนแล้วกัน
เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเพราะเขาบอกว่าให้เอา
ฉันเจอแล้ว square
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้แสดงว่า เป็นก้อนสี่เหลี่ยมฝึกทักษะแน่เลยอะ
ใช่ลูกส่งเลขาคณิต
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงให้วางรูปร่างทั้งหมดตรงนี้มันมีวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมมีใครเจอสามเหลี่ยมไหม
ผมวางสี่เหลี่ยมผมวางสี่เหลี่ยมแล้ว
สามเหลี่ยมอยู่นี่สามเหลี่ยมอยู่นี่
มีบนบ้านไอ้ฉันเจอสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมวางแล้ว
ฉันเจอ triangle
โอ้พี่โม
หรือมันต้องต่างคนต่างวาง
มันต้องวางใครวางมันให้ตายเถอะ
โอ้
วางใครวางมันเหรอ
สามเหลี่ยมอยู่ไหน
สามเหลี่ยมอยู่มุมนู่น
มุมไหนอะ
ว้า ว
วงกลมต้องปีนขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันเจอสามเหลี่ยมแล้ว วงกลมไม่ได้อยู่ข้างบนนะคะผม ข้างบนคือสี่เหลี่ยมนะ
สูงกว่านั้นนะแบบสูงกว่านั้นน่ะ
ลองไปบ้านอีกหลังนึงพี่เกดไป
สามเหลี่ยมอยู่ไหน
สามเหลี่ยมอยู่นี่ไหนลูกศรเนี่ย
สามเหลี่ยมมาอยู่ไหนไม่รู้แต่พี่โม่เหลี่ยม
อ๋อนี่ไงต้องขึ้นไปข้างบนนั้นเพื่อน
อะไรเนี่ย
<laughs>
แล้วไม่หาด้วย
นายเป็นคนเหลี่ยมๆไงเพื่อนเฮ้ยทุกคนฉันว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนอะ
โอ้นี่ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนจริงด้วย
หู
รอด้วย
ขึ้นไปอย่างสูงเลย ไม่ว่าพวกเราจะพยายามขนาดไหนคุณครูก็จะสร้างกับดักแล้วก็คอยขังพวกเราไว้ในห้องอยู่ดีฉันจะลงไปได้ไหม
นี่เอ๊ะนี่ Terminator ภาคสองตึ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 ง
ตึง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 
ลงไปเลย
เรียบร้อยฉันลงมาแล้ว
ลุยขาไม่หัก
วางของทั้งหมดตรงนี้วงกลมเฮ้ย
ประตูเปิดยินดีด้วยนายเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว
เย้ เฮ้ย
เฮ้ยจานมา
ไม่มีทางหนีออกจากที่นี่หรอก
แล้วเราจะทำยังไงดีเฮ้ยคุณครูจับฉันนั่งเรียนอะ
อุ้ย
เอา
ได้เวลาเรียนแล้ว เรามีทั้งหมด5คำถาม นายจะต้องตอบคำถามและมีคำตอบ มีโอกาสเพียงแค่3ครั้งถ้าผิดตาย
โอ้
เอาไงอะตอบเลย
ตอบ
ฉันต้องตอบแล้ว3
ไหม
บวก 4คือ
8
7 อ่ะ 8บ้าอะไรเรา10
เจ็ดเจ็ด
ลบ 2ไอ้10 ลบ 8เท่ากับ2
อ่า
4
ถูกต้อง เด็กๆไปโรงเรียนที่ไหนหมอฟันโรงเรียนหรือสนามเด็กเล่น
เพกาว
ไม่
ทำ
เพกาว
เขา
เล่น
ถามว่าไปเรียนที่ไหน
ฉันจะไปเรียนที่สนามเด็กเล่น
ทำอะไรเล่นน่ะ
ได้ที่ไหนกันเล่าอุ้ย
ร้านหมอฟัน
มนุษย์อยู่บนดาวดวงไหนดวงอาทิตย์แน่ๆเลยเพราะฉันคือความร้อนแรงฉันคือธาตุไฟ
พลูโตนี่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ผมจะบอกว่า วิธีไปดวงอาทิตย์นะ
ทำไงครับ
ไปตอนกลางคืน
ครับผม
มันจะไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์มันจะดับลงไปเราเฮ้ย เด็กๆจะกลายเป็นอะไรเมื่อพวกเขาโตขึ้น แปลงร่างเป็นทาโก้พระเจ้าหรือผู้ใหญ่
ทำไมต้องทาโก้อะ
มนุษย์เป็นพระเจ้าเดี๋ยวนะสำหรับผมมนุษย์เป็นพระเจ้าเลยครับผม
ฉันเป็นผู้ใหญ่ เฮ้ย
ยินดีด้วย แกสำเร็จการศึกษาและแกไม่ใช่เด็กอีกต่อไป
เอาเหรอ
อ้าว
งั้นแสดงว่าคุณครูจะเลิกเป็นครูของพวกเราแล้วใช่ไหมเราจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วสินะ
เออจบการศึกษาก็ต้องไม่มาเรียนแล้วนะ
เราต้องลงไปข้างล่างอีกใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยฉันไม่อยากลงไปแล้วเดี๋ยวตัวของพวกเราหดอีกอ่ะพี่กีดพี่โม
ว้า
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ถ้าแกไม่ไป ฉันจะกินแล้วนะ
ลงมาเร็ว
โอ้โหเกน
อุ้ย
ดูดิสวยมากเลยที่นี่
เราอยู่ในเมืองแห่งกาลเวลา
แมปดีมากอ่ะตอนนี้พวกเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
โตเหรอ
เราอยู่ในเมืองหลวงแล้วเราต้องไปหางานทำ
คุณเห็นไอ้กระดาษที่มันลอยลอยออกมานี่ป่ะ
เห็น
ไอ้พวกนี้แหละที่เขาเอาไปทำถุงกล้วยแขก
อ๋อไม่ใช่มันเป็นแบบอารมณ์หุ้นหรือเปล่ากระดาษข่าวหุ้นอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ย
โหฉันไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่เลยแม่ฉันบอกว่าถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่เราต้องหาเงินมาเลี้ยงตัวเองหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวด้วยอ่ะฉันอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงฉันตลอดไปอ่ะ
เราต้องจ่ายภาษีด้วยนะตอนโตไป
โอ้โหต่อไปไม่กอง เฮ้ยทุกคนมันมีประตูอะไรอยู่ตรงนั้นเห็นปะ
ฮะ
น่าใช่ประตูหรือเปล่าอ่ะโอ้ไม่ใช่
ไหนอะ ทีวี
ไม่มันคือหน้าต่างของเมืองหลวงใหญ่
อ๋อ
มีที่ถ่ายเอกสารด้วยแล้วก็มีแฟ้มประวัติงานต่างๆ
มีทีวีด้วย
พวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
อ๋อเหมือนเราทำงานจนลืมความฝันสมัยเด็กของเรา
ใช
อ๋อ่
ดูเวลาของเราสินี่6 โมงแล้วอะพวกเรายังไม่ได้กลับบ้านเลย
เป็นแมปปรัชญานี่เอง
เราต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆเฮ้ย ดูนั่นสิหนวดปลาหมึกอีกแล้ว
ถ้าอยากกลับไปเป็นเด็กก็ต้องโดนหนวดปลาหมึกฉันฟาดสักที
โอ้ย
ไม่เอาจะบ้าแล้วใครจะโดนหนวดปลาหมึกฟาดแล้ว
ใครจะไปยอมโดนน่ะ
เอ้ยโอ้โหพี่กินระวัง
ใครๆก็ไม่รักผม
เฮ้ยแต่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นน้ำแบบมืดๆเลยนะฉันคิดว่ามันน่าจะมีปลาฉลามอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย ถ้าพวกเราไม่รีบไปเราอาจจะโดนปลาฉลามเขมือบ
ไม่มีเมื่อกี้เราลงไปแล้ว
นายลงไปแล้วเหรอ
เราลงไปแล้ว
ฉันยังไม่ลงไปแต่ว่าปลาฉลามอาจจะเขมือบไม่ได้อ้าว
อ้าวโดนอะไรอ่ะ
อ่ะ
อ่า
โดนหนวด
อ้าว
เมื่อกี้ฉันโดนไปแล้วพวกนายโดนไปหนึ่งดอกมันฟาดฉันอย่างแรงอ่ะจมแมปไปเลย
โอ้
โอเคเรียบร้อยละ
เราขึ้นมาบนเสานี้
yes เฮ้ยเอาไงต่อดีเราต้องหาทางเปิดประตูนี้ให้ได้อะทุกคน
เอาเข้ามาเลย
ฮะ
อ้าว
นายเข้าไม่ได้เอ้ย เข้าไม่ได้จริงๆด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
ความฝันของพวกนายตอนเป็นเด็กลืมมันไปแล้วหรือไง ฉันจะช่วยสอนพวกนายเอง
โอ
คุณครู วิกเกิ
้
ล
เออ นายสล็อตที่สอบได้0 คะแนน
โอ้ย
โอ้ย
ยิงมาทุกคนยิงมัน เฮ้ยในระหว่างที่ทุกคนกำลังยิงมันทุกคนหยุดก่อน
ทำไมอ่ะ
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังยิงมัน
นายจะซื้ออะไรมาแกล้งเรา
โอ้อ้วก
เราจะปลุกใจด้วยการอ้วกก่อน
อ้วกไปยิงไปตายด้วยเอา
อ้วกไปยิงไป ยิงไปเรื่อยๆอย่าปล่อยให้มันฆ่าเราได้ทุกคน
เรียบร้อย
คุณครูโอ๊ยอุ้ยเจ็บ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 
เฮ้ย
เฮ้ยหนวดปลาหมึกจะทำอะไรมันไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอปะโถ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียท่ามันจนได้
ประตูเปิดแล้ว
ยอก
เฮ้ฉันขอเต้นก่อนเฮ้เตอเตอเตอ
เฮ้ยเต้นเว้ย จ้า
เตอเตออาจจะโอ้โห
จะถึงจะถึง
เฮ้ย
ไปเถอะ
แต่ว่าหนวดปลาหมึกข้างหลังเนี่ยมันยังมีอยู่นะทุกคนฉันคิดว่าคุณครูน่าจะยังไม่ตายถาวรอ่ะรีบไปก่อนเร็ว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 
รอด้วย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 
ตายชั่ว ตายชั่วคราวอะ
นั่นมันคืออะไรพี่ไม้
เราได้เหรียญรางวัลเหมือนปุ่มอ๋อปุ่ม
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นลิฟต์ปะ
ลิฟต์ป่ะ
รีบรอโม่ก่อนโรโม่ก่อน
พี่โม่ถ้านายมาช้าพวกเราขึ้นไปก่อนแน่
อย่าพึ่งสิวิ่งมาอยู่
พี่ไม้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เออ
เฮ้ย
ถอ
ลง
ย
ฮ่าฮ่า
ต่างคนต่างกดอะ
อ้าวต่างคนต่างกดแล้วเนี่ย
เย้เอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ยมีต่อ
มันยังไม่จบ
เฮ้ยเขาเขียนบนกระดานด้วยนะว่าไว้เจอกัน
ไว้เจอกันเหรอ
ไว้เจอกันใหม่นะ
Oh my god
เออ
เอาละแสดงว่าตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยน่าจะต้องไปโซนที่2โอ้จะมีภาค2
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยแสดงว่าเขาจะมีภาค2
รอ
โอ
ใช้่แต่เป็นแมปที่ดีมากเลยนะเหมือนพวกเราอะได้เข้ามาในแบบวัยเรียนจริงๆแล้วเราได้เติบโตจริงๆอะเนาะ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
พวกนายได้ยิน เสียงอะไร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หนีเร็ว
ใครบอกว่ามันจะจบแค่นี้
โอ้ย
หายไปแล้วแต่ว่ามาสคอตยังอยู่
เฮ้ย
โอ้
เอ้าโอ้โห
โอ้โห
อะไร
ตกใจ
พวกนายเป็นไรโอ๊ย
โอ้โห
เย้
อลังการเกิน
โอ้เซอร์ มีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายด้วย
โอ้โห
อีกตัวพันนิดนึง
และแล้วพวกเราก็สามารถออกมาจากโรงเรียนของ Mr. Wiggle School ได้สำเร็จนะคะทุกคนเอ้ย บอกเลยนะว่า map นี้เนี่ยทำดีมากเลยจนฉันน่ะอยากจะรู้จังเลยว่าอีก map นึงเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
เจ้าของเดียวกัน
มันต้องดีมากๆแน่เลยตัวสุดท้ายอย่างนี่ไง Mr. Smiley Daycare โอ้เขาเป็นคุณครูเด็กอ่อน
อ๋อไว้ดูแลเด็กอ่อนตอนกลางวันอะนะ
ใช่ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บายบาย
ย เฮ้ยฉันจะเข้าร้านเด็กอ่อนไปแล้ววิ่ง
ฉันอุตส่าห์นั่งเฉยๆนะ
เอ
ฉันก็นั่งเฉยๆเหมือนกัน
เฮ้ยฉันจะเอาพาย
ว้าวมันหมุน
อะไร
ใครบัก
นายหยิบพายทองคำมาใช่ไหม
อะไรวะ
ตัวใครบักหรือเปล่าแบบตัวใครบักมันชอบหมุน
ฉันเห็น ฉันเห็นพายทองคำ
เฮเฮ
ฉันเปล่าถือ
นายหยิบมาได้ไหม
เฮเฮ
พายเหลืองโว้ยนี่มันพายเหลืองไม่ใช่ทองคำ
นายเอา